เนื้อน้ำนมบางเบานะคะ แล้วก็ล้างออกง่ายมากๆเลย ตัวนี้ค่อนข้างครบจบในตัวเดียวเลยนะคะ ลดระคายเคืองให้ความชุ่มชื้นโคลนพอกหน้าสำหรับคนที่เป็นสิว ชอบ feeling นี้มากเลยนะคะ ไม่เหนอะหนะเลยนะคะเหมือน melt ละลายบนผิวนะคะ เคลือบผิวบางๆ สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะขวัญก็จะมาสอนทุกคนนะคะ สร้าง skincare routine นะคะสำหรับคนที่เป็นสิวง่ายนะคะ หรืออยากจะรักษาสิวด้วยตัวเองนะคะ ด้วยสกินแคร์เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสิวเยอะๆมากๆเนี่ยหรือเป็นเห่อทางหน้านะคะ หรือมีโรคผิวหนังชนิดอื่นร่วมด้วย อันนี้ขวัญก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะคะ เผื่อว่าจะต้องใช้ยากินยาใด ๆนะคะ routine เนี้ยก็เลยจะเป็น routine ที่เหมาะกับคนที่เป็นสิวไม่เยอะมากประมาณขวัญเนาะคือเป็นสิวประมาณแบบ 5-6 เม็ดบนหน้ารู้สึกว่าเรายัง control มันได้อยู่นะคะ ซึ่งหลักๆเนี่ยการเกิดสิวหลักๆเลยนะคะหนึ่งก็คือความมันบนหน้าของเรานะคะ อันนี้เป็นแบบว่าปัจจัยหลักๆเลยนะที่ทำให้เกิดสิวนะคะ คือความมันส่วนเกินล้างหน้าไม่สะอาดนะคะ ซึ่งก็ก่อให้เกิดสิวอุดตันได้เช่นเดียวกันนะคะ3ก็คือการติดเชื้อนะคะ ติดเชื้อพวกแบคทีเรียอะไรพวกนี้นะคะ4ก็คือการที่ผิวของเราเนี่ยไม่ค่อยได้แบบผลัดเซลล์ผิวนะคะ หรือว่าบางคนอ่ะปกติแล้วว่าผิวเราก็จะผลัดทุกๆ 28-29 วันนะคะ แต่บางคนอาจจะนานกว่านั้น ซึ่งการที่มีวงจรการผลัดเซลล์ผิวที่ไม่ healthy นะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยอุดตันได้ง่ายมากขึ้นด้วย หรือบางคนเนี่ย skin barrier ไม่แข็งแรง ก็ทำให้เป็นสิวได้มากเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะการสร้าง skincare routine ของขวัญนะคะสำหรับคนเป็นสิวก็จะมี 5 ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ 1 ก็คือการล้างหน้าค่ะก็สำหรับผลิตภัณฑ์สำหรับกลุ่มล้างหน้านะคะสำหรับคนที่ผิวมันเป็นสิวเนี่ยขวัญจะแนะนำว่าให้ใช้ตัวที่รู้สึกว่ามันสะอาดนิดนึง ให้ขจัดความมันได้ค่อนข้างแบบดีนะคะ แต่ก็ต้องไม่ทำร้ายเซลล์ผิวนะคะ ตัวที่ขวัญจะมาแนะนำนะคะ ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ นี่นะคะหลักๆนะคะ ก็จะเป็น3ตัวนี้นะคะ ที่เอามาแนะนำกันจริงๆ แล้วยังมีอีกหลายตัวที่น่าสนใจนะคะ เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะคะ Neutrogena นะคะ อันนี้ก็คือใช้จนหลอดแบบบูบี้ไปแล้วนะคะ ตัวนี้จุดสำคัญเลยคือมันล้างเอาความมันอะได้ดีมากๆเนาะใครที่หน้ามันอะมันก็จะชาล้างเอาความมันส่วนเกินออกได้ดี แล้วเขายังมี salicylic acid นะคะ 0.5% นะคะ แล้วมีสารสกัดจากใบไทม์นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันลดแบคทีเรียบนผิวได้ ซึ่งขวัญว่าอันนี้ก็คือตอบโจทย์สำหรับคนที่ผิวมันเป็นสิวเลยนะคะ สารทำความสะอาดเขาค่อนข้างอ่อนโยนด้วยนะคะ อีกตัวหนึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ชอบฟองเยอะมากนะคะ หรือว่าอยากจะเอามาล้างหน้าในตอนเช้า หน้าเราอ่ะมันก็จะไม่ได้มันมากใช่ปะหน้าตอนเช้านะคะ Her Highness ค่ะทุกคนอันนี้จะมีความแบบอ่อนโยนมากๆ คือทั้ง feeling แล้วก็ส่วนผสมเลยนะคะ คือมันจะเป็นเหมือนเนื้อน้ำนมบางเบานะคะ แล้วก็ล้างออกง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถล้างเมคอัพอ่อนๆได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเรานวดบนหน้าแห้งนะคะ อันนี้มันจะไม่ค่อยมีฟองนะคะ แล้วกลิ่นมันก็จะเป็นกลิ่นแนวแบบที่ไม่ใส่น้ำหอมเลย มันจะมีความกลิ่นแบบตุๆนิดนึง แต่ขวัญมองว่ามันก็อ่อนโยนดีสำหรับใครที่เป็นสิวเห่อๆทั่วหน้านะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะได้ทั้งอ่อนโยนจริงๆด้วย แล้วก็ feeling มันก็จะรู้สึกว่าแบบอ่อนโยนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากหาซื้อง่าย ๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวยอดฮิตเลย แล้วก็เป็นตัวที่ขวัญชอบมากๆนะคะ นั่นก็คือ CeraVe Foaming Cleanser ตัวนี้นะคะ คืออันเนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนคิดอะไรไม่ออกขวัญก็จะหยิบตัวนี้มาใช้เลย เนื่องจากว่าตัวเนี้ยเขาอะ ล้างออกได้ดีนะคะหมายถึงว่าล้างเอาความมันสิ่งสกปรกออกได้ดี เพราะว่ามันมีฟองค่อนข้างเยอะ feeling เรามันก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสะอาดหน้า fresh ด้วยนะคะ ที่สำคัญคือตัวเนี้ยสารทำความสะอาดอ่อนโยนมากนะคะ แล้วก็มีกลุ่มที่สามารถไปเติมเต็มชั้นผิวของเราให้ความชุ่มชื้นได้ด้วยขวัญเลยมองว่า ตัวนี้นอกจากจะแบบล้างหน้าได้สะอาดเสริมชั้นผิวนะคะ แล้วก็อ่อนโยนคือครบจบสำหรับคนที่เป็นสิวเลยนะคะ อันนี้ก็คือหาซื้อง่ายด้วยข้อที่ 2 นะคะก็จะเป็นสกินแคร์กลุ่มที่สามารถลดความมันบนผิวได้ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น key หลักสำคัญของการรักษาสิวเหมือนกันนะคะ ตัวที่ขวัญจะมาแนะนำมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะคะ ที่สีเขียวหมดเลยนะคะบังเอิญมากนะคะคือไม่รู้ทำไมว่าลายที่แบบสำหรับคนเป็นสิวมันชอบเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ Bioderma Sebium Pore Refiner ตัวนี้ก็คือเป็นตัวแบบลูกรักของขวัญเลยนะคะ คือตัวนี้เป็นเหมือน moisturizer ที่สามารถทาได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็กลางคืนนะคะ โดย key หลักสำคัญของเจ้าตัวเนี้ยคือมันสามารถลดการอุดตันได้โดยที่เขาไม่ได้แบบเน้นผลัดเซลล์ผิวนะ แต่มันจะลดไขมันในรูขุมขนของเรานะคะ oxidize นะคะ จนมันแข็งตัวขึ้นมันฟอร์มตัวเป็นสิวอุดตันนะคะ ซึ่งมันจะไปลดขั้นตอนนี้นั่นเองนะคะทำให้น้ำมันบนผิวของเราเนี่ยมันก็ยังออกมาได้แบบ flow นะคะ โดยที่มันไม่แข็งตัวไปเป็นสิวอุดตันซะก่อนนะคะ มันก็จะไปขจัดตั้งแต่ขั้นตอนนั้นเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีสิวอุดตันเราก็จะไม่ค่อยมีสิวอักเสบนะคะ ที่สำคัญตัวนี้ขวัญมองว่ามันเหมือนเป็น primer ในตอนเช้าได้ด้วยนะคะ แต่จริงๆใช้ตอนกลางคืนได้นะ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถควบคุมความมันได้นิดนึงนะ นอกจากมันจะลดการผลิตน้ำมันได้แล้วมันยังลดความมันเหมือนซับๆเหมือนเราซับหน้ามันตอนกลางวันอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นเนื้อแบบบางเบานะคะ ทาง่ายเป็น matte matte ด้วยนะคะ หน้ามันจะต้องแบบ love feeling ตัวนี้แน่นอนนะคะตัวต่อไปนะคะเป็นตัวที่ขวัญใช้อยู่ในตอนนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ AC Clear Face Cream นะคะ อันนี้เป็นของ Carmedyss นะคะ หลายๆคนอาจจะยังรู้สึกว่าแบบไม่คุ้นเคยกับแบรนด์นี้นะคะ แบรนด์นี้เขาจะเน้นในเรื่องของใช้สารสกัดจากธรรมชาติผนวกกับวิทยาศาสตร์นะคะ ออกมาเป็นเจ้า Carmedyss นะคะ ตัวนี้หลักๆเลยอ่ะคือเขาเน้นใช้สารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยเยอะมากๆในการ control สิวของเรานะคะ ก็คือลดการผลิตน้ำมันนะคะ ลดการอักเสบนะคะ ลดเชื้อแบคทีเรียได้ด้วย ตัวนี้ค่อนข้างครบจบในตัวเดียวเลยนะคะ แล้วเขาก็มี BHA ด้วยนะคะ ที่จะช่วยเหมือนผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ช่วย control ความมันบนหน้าของเรานะคะ เนื้อตัวนี้มันจะเป็นเหมือนสีครีมอ่อนๆนิดนึงนะคะ ซึ่งขวัญมองว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ง่ายนะคะ แล้วขวัญใช้มาสักพักแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันดันสิวอะไรขนาดนั้นนะคะ มันยังทำให้หน้าเรารู้สึกว่ามันน้อยลงได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็กลางคืนเลยสำหรับผิวมัน แต่ถ้าเกิดใครที่ผิวแห้งขวัญแนะนำว่าใช้แบบวันละครั้งก็พอถ้าอยากจะ control เรื่องสิวนะคะสำหรับใครที่เป็นสิวแล้วก็หน้าแห้งเนาะตัวต่อไปนะคะเป็น Thermoceutical นะคะ ตัวนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยเหมือนกันนะคะ แต่ขวัญทำคอนเทนต์ของเจ้าตัวนี้ไปหลายรอบแล้วนะคะ เนื่องจากตัวนี้เขามีกรดไขมันจำเป็นนะคะสำหรับคนที่หน้ามันเป็นสิว เหมือนเขาเอาไปทดสอบมาว่า คนที่หน้ามันเป็นสิวจะชอบขาดไอตัวกรดไขมันตัวนี้นะคะ มันก็จะช่วยไปเติมเต็มนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยสุขภาพดีขึ้น skin barrier แบบ healthy ขึ้นนะคะ แล้วก็ยังลดการผลิตน้ำมันได้ด้วย ลดการผลิตน้ำมันในเทียมันไม่ใช่เหมือนควบคุมความมันระหว่างวันเหมือน makeup นะคะทุกคนแต่สกินแคร์ที่ขวัญมาแนะนำในวันเนี้ยที่เป็นกลุ่มลดความมันคือมันลดการผลิตน้ำมันจากต้นตอเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะรู้สึกได้เลยว่าแบบเราเคลียร์ปัญหาในตั้งแต่ต้นตอตั้งแต่สาเหตุของมันเลยนะคะนอกจากนั้นตัวเนี้ยมันยังมีกลุ่มลดการระคายเคืองได้ด้วยนะคะถือว่าตัวเนี้ยก็คือครบจบเหมือนกันนะคะคือลดการผลิตน้ำมันนะคะช่วยให้ skin barrier ของเราแข็งแรงลดอักเสบนะคะซึ่งมันแบบเหมือนดีไซน์สำหรับคนที่เป็นสิวเลยนะคะเนื้อตัวนี้ก็ทาง่ายทาได้ทั้งเช้าเย็นเหมือนกันค่ะต่อไปนะคะข้อที่3นะคะนั่นก็คือการลดอุดตันนะคะแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวนั่นเองสำหรับใครที่มีสิวอุดตันเยอะหรือรู้สึกว่าแบบเป็นสิวอุดตันบ่อยๆเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าผิวเราเนี่ยมันผลัดช้ากว่าคนอื่นนะคะก็จะเป็นกลุ่ม exfoliate ทั้งหมดเลยนะคะนี่เลย4ตัวที่ขวัญมา recommend กันในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราเริ่มมาจากตัวแรกที่ขวัญได้ลองใช้ในชีวิตเลยนะคะปกติแบบแต่ก่อนอ่ะก็จะไม่รู้จักว่าแบบผลัดเซลล์ผิวคืออะไรอะไรอย่างนี้นะคะตัวแรกเลยที่ทุกคนอาจจะเบื่อกันแล้วนะคะแต่ก็ยังเป็นตัวลูกรักของขวัญเลยนะคะก็คือ Fyne BHA Clarifying Serum นะคะตัวนี้มันมี BHA 2% นะคะที่จะช่วยลดสิวอุดตันช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะเหมาะกับคนที่เป็นสิวหน้ามันเลยนะคะแล้วพอเขาใส่มา 2% เนี่ยมันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ effective มากๆนะคะแต่ว่าก็ยังอ่อนโยนอยู่แต่ว่าเขาก็กลัวในเรื่องของบางคนจะระคายเคืองนู่นนี่นั่นนะคะเขาก็จะใส่เป็นพวกกลุ่มลดระคายเคืองให้ความชุ่มชื้นมานะคะเนื้อเขาเป็นเจลใสๆนะคะส่วนตัวขวัญอะใช้ตัวนี้แล้วอะไม่ค่อยดันสิวนะทุกคนคือจากประสบการณ์ใช้มาหลายปีตัวเนี้ยดันสิวน้อยนะคะแล้วก็ช่วยสามารถเคลียร์สิวอุดตันได้ในระยะเวลาที่แบบขวัญค่อนข้างพอใจนะคือประมาณเดือนถึง2เดือนนะคะมันก็เคลียร์ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะแต่ว่าต้องใจเย็นนิดนึงเนาะเพราะว่าตัวเนี้ยค่อนข้างอ่อนโยนนะคะก็จริงๆแล้วว่ามันก็ต้องคำนึงถึงวงจรการผลัดเซลล์ผิวเดิมของเราด้วยนะคือมันก็ turn หนึ่งอ่ะมันก็ประมาณ1เดือนนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบใจเย็นๆนิดนึงนะคะอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว must have เหมือนกันสำหรับใครที่รู้สึกว่าของ Fyne ใช้แล้วรู้สึกว่าแบบอ่อนโยนเกินไปหน่อยนะคะหรือแบบหน้าเราอ่ะมันแข็งแรงมากพอที่จะรับการผลัดเซลล์ผิวได้แบบล้ำลึกนะคะขวัญแนะนำตัวนี้เราใช้จะหมดแล้วเนี่ยเป็น La Roche-Posay นะคะ Effaclar Serum นะคะตัวเนี้ยเขาจะผสานพลังนะคะคือเขาจะมีกลุ่มผลัดเซลล์ผิวทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็น3ตัวเลยนะคะคือมีทั้ง LHA นะคะ AHA แล้วก็ BHA นะคะคือมันก็จะทำหน้าที่ต่างกันออกไปนะคะโดยที่ตัวเนี้ยมันก็จะไปสลายสิวอุดตันทำให้ผิวของเราเรียบเนียนนะคะขจัดชั้นขี้ไคลบนผิวของเราออกได้แบบครบวงจรมากๆเลยนะคะแต่ว่าข้อเสียสำหรับขวัญนะคือขวัญมองว่ามันจะค่อนข้างแรงนิดนึงสำหรับใครที่ผิวแบบระคายเคืองง่ายนะคะแนะนำว่าให้ทาบางๆก่อนเนาะแล้วก็อาจจะเริ่มจากวันเว้นวันอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าส่วนตัวขวัญอะเริ่มจากการใช้ไฟเนาะแล้วค่อยมาเริ่มใช้เป็นพวกกลุ่มแบบนี้นะคะถามว่ามันอ่อนโยนไหมคือเขาก็ต้องทำสูตรออกมาอ่อนโยนอยู่แล้วแหละแต่ด้วยความเข้มข้นของเขานะคะขวัญก็ recommend ว่าเริ่มใช้จากวันเว้นวันวันละครั้งก่อนอะไรแบบนี้เนาะตัวนี้ก็คือแบบจึ้งมากจริงๆถอนรากถอนโคนเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัวที่หาซื้อได้ง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนๆดูนะคะ ตัวแรกเลยนะคะที่ขวัญจะมาพูดถึงนะคะ ก็คือมิสมิตัวนี้นะคะ เป็นมิสมิ Sulfur Acne Clay นะคะ คือจะเป็นโคลนพอกหน้าสำหรับคนที่เป็นสิวนั่นเองนะคะ ตัวนี้จุดเด่นของเขาอะจะเป็นตัวซัลเฟอร์ 3%นะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่ผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังมีฤทธิ์พวกฆ่าเชื้อราเชื้อยีสต์ได้ด้วย เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสิวผดสิวอุดตันรวมๆกันปนๆกัน ตัวนี้ก็จะ work มากๆเลยนะคะ แล้วก็ขวัญแนะนำว่าล้างหน้าให้สะอาดเหมือนอารมณ์เหมือนใช้Benzac อะทุกคนล้างหน้าก่อนรอบนึงแล้วก็พอกตัวนี้ลงไปนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 10 นาทีแล้วก็ล้างออกนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะเลยแบบระยะเวลาที่มันจะอยู่บนผิวมันก็จะค่อนข้างสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นขวัญเลยมองว่ามันค่อนข้างอ่อนโยนแล้วก็ใช้ได้บ่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่แนะนำให้แบบทาทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ เพราะว่าถ้าทาทิ้งไว้ทั้งคืนเนี่ยขวัญลองแล้วแบบหน้ามันจะลอก แล้วก็จะเหมือนเป็นผื่นๆทั่วหน้าเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนมันผลัดเซลล์ผิวมากเกินไปแล้วมันก็ค่อนข้างจริงๆมันก็เข้มข้นอะนะแล้วมันก็เป็นโคลนด้วยมันก็จะดูดซับความมันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่หน้าระคายเคืองง่ายก็จะยังไม่แนะนำว่าแบบให้พอกทั้งหน้าทิ้งไว้ทั้งคืนอะไรอย่างงี้เนาะให้พอกแล้วก็ล้างออกก่อนทุกวันมันก็ช่วยได้แล้วนะคะ อย่าคิดว่ามันจะไม่ช่วยเนาะเพราะว่าบางคนแบบเอ้ยทาแป๊บเดียวเองล้างออกแล้วมันจะไม่เห็นผลอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือเห็นผลนะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ขวัญได้ลองใช้แล้วก็ work มากเหมือนกันนะคะเดี๋ยว insert รูป before after ให้ดูได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสิวผดสิวอุดตันตรงหน้าผากขวัญนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นอะไรไม่รู้มันขึ้นเต็มๆตรงนี้เลยอะแล้วแบบแกะมันมากนะรู้มันจะเป็นเม็ดๆแข็งๆอะไรเงี้ยแต่พอใช้อันนี้สักประมาณ 7-10 วันอะมันก็แบบดีขึ้นแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มี 2% BHA นะคะ แล้วก็ 2% AHA ด้วยก็คือมีทั้ง AHA แล้วก็ BHA นะคะ พอใช้แล้วเนี่ยขวัญว่ามันอ่อนโยนมากๆเลยนะ เนื้อเขาอะดีด้วยนะคะ เป็นเนื้อแบบเหลวๆใสๆทาง่ายนะคะ ลื่นๆทาแล้วไม่ได้รู้สึกว่าแบบหนึบๆเหนียวๆบนผิวนะคะ แล้วยังมีตัวควบคุมความมันคือ Zinc PCA นะคะ แล้วก็อะโลเวล่านะคะ ซึ่งอันนี้มันก็จะช่วยปลอบประโลมผิวได้ด้วย ขวัญมองว่าสามารถทาได้ทุกวันนะตัวนี้แต่ขอเป็นวันละ1ครั้งบางๆทั่วหน้าก็พอนะคะ แบบไม่ต้องทาแบบหนาๆแล้วก็ใครที่กังวลว่าจะระคายเคืองนะคะขวัญก็แนะนำว่าวันเว้นวันนะคะ เพื่อดูว่าแบบเฮ้ยผิวเรารับไหวไหมนะคะ บางคนผิวไม่เคยลองใช้อะไรพวกนี้เลยนะคะ ก็วันเว้นวันก่อนก็ได้ค่ะตัวต่อไปนะคะเป็นตัวแต้มสิวนะคะสำหรับใครที่มีสิวอักเสบนะคะ แล้วก็อยากจะช่วยแต้มสิวให้มันยุบไวขึ้นนะคะ ขวัญแนะนำเป็น Peurri ตัวนี้เลยนะคะ เป็นเจลแต้มสิวที่ขวัญใช้มาแบบเป็นปีๆแล้วนะคะ ตั้งแต่ว่าเขาเริ่มทำแบรนด์นี้ขึ้นมาเลยขวัญก็เริ่มใช้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะหลังจากที่สปอนเซอร์ขวัญมาแล้วขวัญก็ใช้มาตลอดเลยนะคะ จะบอกว่าตัวนี้คือเขาดีไซน์มาได้อ่อนโยนมาก ขวัญแต้มสิวอะแต้มไปเลยแบบ 7-8 วันอย่างเงี้ยขวัญยังรู้สึกว่าผิวอะมันไม่แห้งลอกเลยนะคะ แต่สิวแห้งนะแต่ผิวรอบๆที่มันโดนยาแต้มสิวไปด้วยมันก็จะไม่ค่อยลอกนะคะ และที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะเขาเพิ่งได้รับรางวัลนะคะ HWB นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับ 1 2 ปีซ้อนแล้วนะคะ ในกลุ่มผลิตภัณฑ์รักษาสิวนะคะ ที่สำคัญตอนนี้ทางวัตสันนะคะเขาก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะลดจาก 229 นะคะเหลือ 209 บาทนะคะ หลอดหนึ่งคือใช้ได้แบบนานมากๆนะคะ ตัวนี้ก็คือจะบอกว่าช่วยแต้มสิวแล้วก็สิวแห้งไวนะคะสำหรับสิวที่มีหัวจะแห้งไวเป็นพิเศษนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสิวตายๆอะไรอย่างเงี้ยขวัญยังมองว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้แล้วมันก็ยังลดรอยได้ด้วยลดสิวได้ด้วยนะคะ ก็เลยแบบเหมือนมันครบจบในหลอดเดียวดีนะคะต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนที่ 4 ของเรานะคะ คือกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมชั้นผิวหรือมอยเจอไรเซอร์ที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวนั่นเองสำหรับคนผิวมันเป็นสิวเนี่ยขวัญจะแนะนำเป็นตัวที่เนื้อบางเบานะคะ แต่ก็ยังเสริมชั้นผิวได้ดี ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็เคลือบชั้นผิวได้บางๆนะคะ เพราะว่าคนผิวมันก็มีการสูญเสียน้ำได้เหมือนกันนะคะ ก็จะแนะนำเป็น 3 ตัวนี้ที่ขวัญรู้สึกว่าหาซื้อง่ายหน่อยนะคะ ก็จะมีไฟนะคะ Skin Barrier Prebiotic Serum in Cream นะคะ เจ้าตัวเนี้ยคือมีกลุ่มสารสำคัญที่ช่วยเสริมชั้นผิวนะคะ เหมือนไปเติมเต็มชั้นผิวของเราให้ทั้งชุ่มชื้นกักเก็บน้ำได้ดีขึ้นชั้นผิวแข็งแรงมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้เขายังมีพรีไบโอติกด้วยซึ่งเป็นอาหารที่ดีกับจุลินทรีย์บนผิวของเรานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วย balance เรื่อง microbiome บนผิวของเราด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีกลุ่มลดระคายเคืองลดการอักเสบไม่มีอะไรแบบเหมาะกว่านี้แล้วสำหรับคนเป็นผิวเป็นสิวนะคะ ก็คือเสริมชั้นผิวให้ความชุ่มชื้น เนื้อบางเบาทาง่ายนะคะ แล้วก็ยังช่วยปลอบประโลมแบบผิวที่อักเสบเห่อแดงได้ด้วยนะคะสำหรับไฟตัวนี้ก็เป็นตัวที่ขวัญแบบ recommend มาหลายปีมากๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวที่ไม่นานมานี้นะคะ ที่เพิ่งวางขายเลยนะคะสำหรับมิซึมินะคะ ตัวนี้จะเป็น Skin Barrier Soothing Cream นะคะ ตัวนี้เขาจะเด่นในเรื่องของเนื้อสัมผัสที่มีความแบบ buttery นะคะ คือทาแล้วอ่ะมันจะมี feel แบบเหมือน melt ละลายบนผิวนะคะ เคลือบผิวบางๆ ไม่เหนอะหนะนะคะ สารเสริมชั้นผิวก็คือครบจบเหมือนกันนะคะ ทั้งเติมเต็มกับเก็บความชุ่มชื้นนะคะ ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเสริมชั้นผิวก็คือครบเลยนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องปลอบประโลมผิวด้วยนะคะ เนื้อเขาจะมีความแตกต่างจากของตัวอื่นๆเลยขวัญว่าเนื้อตัวนี้มันว้าวอยู่นะสำหรับใครที่ชอบ feeling ตอนทาดีๆนะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัวมิซึมิตัวนี้เลยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับในหมวดนี้นะคะ ก็คือ D Program Acne Care นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ขวัญใช้แล้วแบบชอบมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่รุ่นเก่าของเขาเลยแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยเขามีการปรับส่วนผสมนะคะ ตัวนี้มันจะเสริมชั้นผิวได้เหมือนกัน แต่มันจะเสริมคนละแบบกับตัวสองตัวแรกที่ขวัญพูดไป โดยตัวนี้นะคะ ขั้นตอนที่เขาทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นอ่ะเขาไปทำให้เยื่อหุ้มเซลล์ของผิวเราอ่ะแข็งแรงมากขึ้นนะคะพอเยื่อหุ้มเซลล์ผิวของเราแข็งแรงเรียงตัวกันดีมากขึ้น มันก็จะสานกันเป็นเหมือน skin barrier ที่แข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็สูตรใหม่ฝากลมๆอันเนี้ยมันยังมีพรีไบโอติกด้วยนะคะ ที่จะช่วยเรื่องของ microbiome ของเราที่ดูแลแบบพิทักษ์หน้าเราอะนะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนหน้าเราที่คอยดูแลชั้นผิวของเราเหมือนกันได้เหมือนกันนะคะ แล้วตัวเนี้ยมันยังมีกลุ่มที่ช่วยลดสิวได้อ่อนๆทาได้ทุกวันเช้าเย็นเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีกลุ่มผลัดเซลล์ผิวเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะใช้ควบคู่กับตัวที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริงๆอ่ะสองตัวก่อนหน้าก็ใช้ร่วมกับกลุ่มผลัดเซลล์ผิวได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าแบบผิวจะแหกกว่าเดิมไหมอะไรอย่างงี้นะคะ ใช้ด้วยกันได้เลยสบายใจได้นะคะ เนื้อเป็นเจลเจลทาง่ายด้วยค่ะต่อไปนะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะสำหรับ routine รักษาสิวของเราขั้นตอนที่ 5 นะคะ นั่นก็คือกันแดดนั่นเองนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าแดดเนี่ยนอกจากมันจะทำให้เกิดริ้วรอยผิวแก่นะคะ ผิวหมองคล้ำฝ้ากระแล้วเนี่ยมันยังทำให้เสิวเป็นแล้วหายช้าลงเพราะมันกระตุ้นให้ผิวอักเสบได้นะคะ รอยสิวก็จะหายช้าลงด้วยเพราะฉะนั้นกันแดดสำคัญมาก แต่กันแดดแบบไหนนะคะจะเหมาะสำหรับคนที่ผิวมันเป็นสิวใช่ปะขวัญก็แนะนำว่าเป็นกันแดดที่เนื้อบางเบาทาง่ายนะคะ ทาได้ในปริมาณที่เหมาะสมที่จะสามารถกันแดดได้แล้วก็ยังไม่เหนอะหนะสบายผิวอยู่นะคะ ที่สำคัญคือต้องล้างออกง่าย อันนี้คือสิ่งที่ขวัญคิดนะ คือคนที่หน้ามันเป็นสิวหรืออุดตันง่ายอ่ะมันอาจจะเกิดจากการล้างหน้าไม่สะอาดและถ้าเรายิ่งไปทากันแดดที่มัน stick อยู่บนผิวดีมากๆค่ะ มันก็จะยิ่งทำให้มีโอกาสที่มันจะมีตกค้างบนผิวใช่ปะเพราะฉะนั้นใน everyday use ทั่วไปถ้าเราไม่ได้ลงเล่นน้ำอะไรนะคะ ก็จะแนะนำเป็นกลุ่มกันแดดที่ไม่ได้แบบกันน้ำอะไรขนาดนั้น ไม่ได้แบบ very water resistant ขนาดนั้นนะคะ ก็จะเน้นเป็นกลุ่มที่ล้างง่ายเนื้อบางเบาค่ะโดยขวัญมีมาแนะนำทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะคะ เป็นตัวที่เนื้อบางเบาล้างง่ายทั้ง 3 ตัวเลยนะคะสำหรับตัวแรกนะคะ The Laboratorian นะคะ Violet นะคะ จะเป็นตัวที่ขวัญใช้มานานมากแล้วแล้วก็ใช้ไปหลายหลอดแล้วนะคะ เป็น antioxidant mineral sunscreen ก็คือเขาจะใช้กลุ่ม physical sunscreen นะคะ หรือว่า titanium dioxide zinc oxide อะไรพวกนี้ในการปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ ที่สำคัญตัวนี้เนื้อเป็นน้ำนม ทาง่ายนะคะ กันมลภาวะกัน blue light กันอินฟราเรดคือกันได้ครบเลยนะคะ และที่สำคัญเนื้อของเขาเนี่ยเบาสบายมีความแบบนุ่มๆบนผิวนิดนึงนะคะ ขวัญชอบ feeling มาก แต่ว่าตัวนี้ทาแล้วมันจะมีความแบบผ่องๆขาวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาใช้เป็นกลุ่ม mineral sunscreen นะคะ คือไทเทเนียมกับ zinc มันจะเหมือนสีขาวๆนะคะ เวลาเราทาหน้ามันก็จะแบบขาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ผิวแทนมากๆเนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของหน้าวอกถ้าเราทาเยอะๆนะคะ แต่ตัวนี้นะคะล้างออกง่ายนะคะ confirm นะคะใช้แล้วใช้มานานแล้วนะคะ มันไม่ก่อสิวเพิ่มเลยขวัญก็เลยแบบ love มากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะตัวต่อไปนะคะเป็นตัวที่เขาเคลมมาเลยนะคะ ว่าเนื้อเป็นใสๆบางเบานะคะ ทาง่ายแล้วก็ล้างออกง่ายเพราะเขาเคลมมาเลยว่าตัวเนี้ยไม่กันน้ำนะคะสำหรับทา everyday use เลยนะคะ คือกันเหงื่อได้นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้แบบกันน้ำถึงขั้นว่าแบบลงไปเล่นน้ำได้นะคะ อันนั้นก็จะหลุดนะคะ ก็คือ Fine นั่นเองนะคะ ตัวเนี้ยเขาปรับ packaging เป็นตัวที่แบบใช้ง่ายขึ้นมากนะคะ ขวัญแบบ enjoy มากๆเลยนะคะ ตัวเนี้ยเขาจะใช้เป็นกลุ่ม hybrid นะคะ hybrid sunscreen filter คือใช้ทั้ง chemical แล้วก็ physical sunscreen นะคะ แบบ mix รวมกันเพื่อให้ได้ broad spectrum นะคะ ก็คือให้ได้การป้องกันรังสี UV ได้ค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็เนื้อของเขาจะไม่วอกเหมือนกับใช้เป็นกลุ่ม physical แบบล้วนนะคะ อันนี้ก็เลยเนื้อเขาเนี่ยจะไม่ค่อยขาวนะคะ แต่ทาแล้วมันจะเหมือนมีฟิลเตอร์บนผิวบางๆ ขวัญเลยชอบ feeling นี้มากเลยนะคะ ทาตอนแรกเหมือนจะเหนอะหนะแต่ทาแบบพอมันเซ็ตตัวแล้วอะไม่เหนอะหนะเลยนะคะ ล้างออกง่ายคือโดนน้ำถูๆสบู่นิดหน่อยก็หลุดออกหมดแล้วนะคะ เป็นคราบขาวๆหลุดออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าไม่น่าจะอุดตันได้นะคะสำหรับอย่างผิวขวัญนะคือใช้แล้วแบบไม่อุดตันเลยขวัญก็เลยแบบ love ตัวนี้มากๆนะคะ ใครที่อุดตันง่ายก็ไปลองดูนะ พวกกันแดดที่ล้างออกง่ายๆ แบบอย่างตัวนี้ของไฟนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะเป็นกันแดดที่เขาดีไซน์มาสำหรับคนเป็นสิวเลยนะคะ นั่นก็คือของศรีจันทร์นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Solution นะคะ Sunscreen นะคะ SPF 50 PA 4บวกนะคะ อันนี้ก็คือขวัญนะได้เห็นเอกสารของเขา คือทุกแบรนด์ขวัญได้เห็นเอกสารของเขาแล้วนะคะ การทดสอบ SPF นะคะ ก็คือถึงหมดตามที่เคลมทุกแบรนด์นะคะ ตัวนี้มันจะเด่นตรงที่ว่าเนื้อเขามันจะเหมือน primer ค่ะทุกคน ทาแล้วมันจะเหมือนเบาสบายผิวนะคะ แล้วก็ช่วยควบคุมความมันได้ดีมาก ตัวนี้คือจุดเด่นเลย คือขวัญรู้สึกว่าทาแล้วอะน่าจะไม่ค่อยมันระหว่างวันนะคะ คือโอเคมันมันอยู่แล้วแหละ ตกเย็นมันก็คือหน้ามันอะแต่ว่าระหว่างทางอะเหมือนมันช่วยยืดระยะเวลาให้หน้าเราอะมันช้าลงได้นะคะ แล้วก็ยังมีตัวที่ช่วยปลอบประโลมผิวจากการเป็นสิวนะคะ ช่วยในเรื่องของการ control สิวได้ด้วยนะคะ ขวัญเลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยเหมาะกับคนที่เป็นสิวมากๆนะคะ แต่ว่าข้อเสียคือขวัญรู้สึกว่าเขาให้มาน้อยไปนิดนึง แต่ว่าราคาก็สมเหตุสมผลนะ คือ 159 บาท 15 ml นะคะ ก็ใช้ได้ประมาณ ถ้าใช้2ข้อนิ้วอะอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะหมดแล้วนะคะ แต่บางทีอันนี้ขวัญไม่ได้ใช้ทุกวัน คือใช้วันที่รู้สึกว่าอยากจะแบบควบคุมความมันเป็นพิเศษอะไรเงี้ย ก็จะใช้สลับสลับกันนะคะ ก็ไปลองดูสำหรับใครที่งบน้อยอยากได้กันแดดที่อ่อนโยนนะคะ ช่วยเรื่องสิวด้วยก็ศรีจันทร์อันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็น skincare routine นะคะ ที่ขวัญคิดว่าเหมาะกับคนเป็นสิวเลยนะคะ คือขั้นตอนการล้างหน้านะคะ ขั้นตอนการควบคุมความมันมอยเจอไรเซอร์เสริมชั้นผิวผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็กันแดดนะคะ คือถ้าเกิดมีครบทั้งหมดเนี้ยขวัญว่ามันก็น่าจะช่วยบรรเทาอาการการเป็นสิวของเราและทำให้สิวของเรามันสงบหรือแบบลดลงได้นะคะสำหรับใครที่เป็นสิวไม่เยอะนะคะ อย่างที่ขวัญบอกไปต้นคลิปถ้าเกิดใครเป็นเยอะมากจริงๆ แนะนำให้หาหมอนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆไป create routine ของตัวเองได้นะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ตามที่ขวัญบอกทุกตัวเนาะคือขวัญบอกเป็น guideline ให้เพื่อนๆเห็นภาพมากกว่านะว่า มันควรจะเป็นตัวแบบไหนใช้ยังไงอะไรแบบนี้นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้ตามเป๊ะๆถึงสิวจะหายนะ เราก็ลองไป manage ดูนะคะ หรือว่าแบบมีบางตัวที่มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ลองมา create เป็น routine ดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ เราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย